เพราะฉะนั้นก็จะเปิดแค่กล้องก่อน เพื่อยามจำเป็นจ้าโอ้ my god วะ เว้ยเว้ย โอ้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 มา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  daddy mommy daddy mommy เฮีย โอ้ hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเกมกับ Maverick Gamer Channel และในวันนี้เราก็เข้าสู่รายการขุดเกมเก่าๆมาเล่น แต่ตามเคย Five Nights at Freddy's นะฮะ เนื่องจาก part ที่แล้วเราเล่นคืนหนึ่งกับคืนสองไปนะครับ แล้วในวันนี้ผมจะมาต่อกันใน อี พี สองนะครับ ในคืนที่สามผมไม่รู้ว่าผมจะรอดไหม แต่ กูว่าต้องรอดแหละไม่รู้ละแล้วแต่ชะตากรรมอะโอเคครับ คืนที่สอง เวลาเที่ยงคืน เย้ welcome back my bro <coughs> เสียงโทรศัพท์ก็มาอีกแล้วไอโฟนกายอะ โอเคฮะไอผู้พันทำเพลงก็จะเริ่มเช็คกล้องณตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย เอ๊ะ คืนนี้ต้องระวัง ดีไม่ดีมันอาจมาหลายตัวก็ได้ภายในแบบในเวลาเดียวกันอะ อ้าฟ็อกซี่มาก่อนเพื่อนเลย อยู่ว่า เย้แต่ถ้าคืนไหนที่ผมเล่นแล้วไม่รอดคือ มึงก็ไม่ต้องเล่นต่ออะไปภาคต่อไปเลย <laughs> อันนี้ก็ถือว่ามันต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนอะ โอเค ทุกตัวยังอยู่ดี แต่ฟ็อกซี่มันเริ่มปรากฏตัว เพราะฉะนั้นก็จะเปิดแค่กล้องก่อน เพื่อยามจำเป็นจ้าโอ้ my god วะ มันออกมาไอชิก้าออกก่อนเพื่อนเลย มันออกโรงซะแล้วอย่าบอกว่าบอนนี่จะออกมาตามด้วยอ่าอย่าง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 โอเคฮะ ก็ต้อง save พลังงานไว้นะฮะ ดูตามทางไว้ มันอยู่นู่นโอเคฮะ อ่า อืม เว้ย ก็ไปไหนแล้ว ไปห้องครัวปะ อ๋อมันอยู่นี่ไง บอนนี่ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะมันน่าจะออกช่วงตีหนึ่งอ่ะ อืมตีหนึ่งอะ เออ เออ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  โอ้โห มาคอมามารอมารอเป็นแขกเหรอวะ <laughs> มึงจะรอขย้ำกูแหละ กูจะไม่ยอมเด็ดขาดเลย โอ้ไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว เออ โอ้กูเสียวแล้วว่ะตอนนี้กูเริ่มเสียวแล้ว เสียวยิ่งกว่าใครตั้งเยอะ มันไปอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อมันถอยหลังมันถอยหลังทุกคนโอเคครับเราไปค่อยลงอก ทุกตัวยังโอเคดีเหมือนเดิม ไม่รู้กูโอเคตอนไหนแต่กูไม่รู้มันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วตอนนี้ ไปไหนแล้ว เอ้า เอ้าเอ้าหายจ้อย เอ้า เฮ้อ อ๋อบอนนี่เหรอ ไม่อันนี้ชิก้าโอเค มันมาสองรูปแบบนี่หว่ากูลืม <laughs> โอเคอะ <coughs> หายใจลึกๆตีสองเดี๋ยวอีกหน่อยก็ตีสองอะ ต้องพยายามหายใจเข้าลึกๆออกช้าๆแล้วก็ออกนะฮะ ถ้าไม่อยากให้อาการคุณ panic แต่ถ้ามึงมาเมื่อไหร่มึงค่อย panic ทันทีทันใดจบข่าว <laughs> เฮ้ยตีสองแล้วตีสองแล้วทุกคน คุณจะต้องผ่านคืนนี้ให้ได้ไม่ว่าจริงยังก็ตามผมจะต้อง save พลังงานให้เยอะที่สุด เออ กูบีบจมูกรอก็ได้วะ เป็นไงบ้างแถวนี้ มันก็ยังอยู่โอเคดีปกติทุกตัวนะ โอ้ โอ้ fuck มาหมดเลย <laughs> bro come on bro วันนี้อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ที่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ชิก้ายังอยู่ที่เดิมเฟรดดี้ล่ะ เฟรดดี้มันน่าจะยากหน่อยเพราะเราค่อนข้างเห็นกล้องได้ยากมากเลยด้วย ตีสามทอสู อยากตายวะ โอ้โอ้ โอ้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 มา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  daddy mommy daddy mommy เฮีย เฟรดดี้อยู่นี่ มันไปทำเหี้ยอะไรนะเนี่ยวะ ตีเก้าเลี้ยวตีเก้าเลี้ยวมันอยู่ไหนแล้ว ขอร้องขอร้อง ไว้ชีวิตผมด้วยพี่ มันอยู่ไหนโอ้มันอยู่ยังอยู่ที่เดิมเลยบอลเนี่ยอยู่อยู่อย่างนั้นเลยมึงอะไอ้เหี้ย ขอเช็คความคืบโอเคทุกตัวมันยังอยู่ที่ใกล้เคียงกันแต่น่าจะ safety พอควรนะทุกคน อ้าวมันไปไหนแล้วตอนเนี้ย มันไม่ได้ถอยหรอ มันอยู่ห้องครัวปะ เออ โอ้ย น่าจะรอดอยู่หรอกเหลือพลังงานตั้งเยอะ โอ้ <laughs> มันมาที่เดิมเลย มันรอดักฆ่ากูแล้ว <laughs> ทำใจเพื่อนทำใจ มึงต้องมึงต้องทำได้ เฮ้อ โอ้ my lord โอ้ มันดักหน้ากูแล้วทำไงดีครับ กูควรทำไง เออ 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 โดนปิดอัดหน้าเลยมึงไอ้โง่ <laughs> ไอ้โง่ โคตรโง่ว่ะเพื่อน รอ กูกูเปิดไว้เลยปะ อืมไม่แน่ใจ มันจะไม่ไปเลยอะตอนเนี้ย เฟรดดี้อยู่ไหนอะ พี่บี พี่บีครับอ๋อพี่บีอยู่นี่ไง เช็คฟ็อกซี่สิฟ็อกซี่ยังอยู่ที่เดิม โอ้บอนนี่อยู่นู่นละ โอ้มา บอนนี่ไอ้กล้าไปแล้วเหรอ โอเคมันอยู่นู่นละเราไปพี่ เฮ้ย เฟรดดี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอ่ะ เย็ดเป็ดเออ เออ เออ เฮ้ย พี่อะอยู่ไหนพี่พี่พี่อยู่ไหนแล้ว ไม่เห็นร่องรอยเฟรดดี้เลยว่ะ เอามันไปแล้ว โอ้อย่าพี่ อย่าอย่าโผล่แบบไม่ยังไม่ทันตั้งตัวนะขอร้อง ขอร้องตีสี่แล้ว ให้กูรอดเถอะกูขอร้อง ไม่ไหว เอา อีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่อยู่ใจแล้ว แม่งเปิดเพลงแล้ว ไอ้เหี้ยนี่แม่งเปิดเพลงแล้ว ไม่รู้แต่ผมจะเปิดไว้ก่อน save พลังงานตอนตอนนี้ผมพลังงานผมเหลือตั้งยี่สิบหกแล้วทำไงได้อะ ทำมันช่วยไม่ได้จริงอะ เพลงมันใกล้กูแล้วโอ้ ไอ้เหี้ยเขามาอยู่ห้องนี้เหรอ กูวายทำไมกูไม่เห็นวีแววมันเลยวะ โอเคถ้าตีเสียงเพลงมันก็หมายความว่ามันอยู่ข้างในนี่เองโอเคกูรู้ละ <laughs> ยังดีที่เสียงนั้นมันตรวจจับเสียงเวิร์กได้ เออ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  บอนนี่แม่งไม่ขยับเลยเว้ยเจริญละ <laughs> มันไปอยู่ไหนแล้ววะ โอ้ย โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายอีบอยแม่ โคตรเหี้ยเลย เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยวายตายแล้วอ้าวโอเค กูนึกว่ามาแล้วสิ เอ้ยมาจ้องไอ้กูไปแม่เหี้ยไปดิแม่ง เฟรดดี้อยู่ไหนอะ ปิดไว้ก่อนละ โอเค เช็คฟ็อกซี่ก่อนฟ็อกซี่ไม่ออกไปไหนเลยวะ แม่งไม่คูลเลย เฮ้ย เอาบอนนี่อยู่นู่นเหรอ อยู่ใกล้กูเร็ว เออวู้ วู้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  เย่ ผ่านแล้วผ่านแล้วเย่ อุ้ย เจอหมีเจอพ่ออะไรไม่รู้แต่โชคดีที่กูไม่เจอฟ็อกซี่ไอ้ฟ็อกซี่แม่งแบบแม่งค้างไปเลยอะ โอเคครับคืนที่สี่ดูซิว่าคืนนี้ผมจะรอดไหมถึงคืนที่หกไม่รู้ดิ บางทีอาจจะไปถึงภาคไอ้ตอนคืนคืนนั้นเลยก็ได้ ฟ็อกซี่มันออกก่อนเพื่อนแล้ว มันเปิดมาแล้ว
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
ไม่ต้องพูดพี่กูรู้แล้วโอ้ฟ็อกซี่มันออกรอออกประจันบานแล้ว ชีก้ามันก็ออกมาด้วยด้วย บอนนี่ก็ออกมาอีกโอ้กำ โอ้ กูไม่กล้าเปิดอะไรเลยตอนนี้ ปึ๊บอุ้ย โอ้โหไม่ทันไม่ทันกูปิดไว้แล้ว กูปิดไว้แล้วไม่ได้แอมกูไอ้น้อง เช็คความเรียบร้อย โอเค ฟ็อกซี่เช็คสถานะฟ็อกซี่โอเค มันไปมันไปซุ่มมองตรงที่เดิมแล้วตอนนี้ ช่วยไม่ได้เพราะเราปิดไว้แล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้น้อง ไปไหนแล้ว โอ้ โอ้มาโลด เฟรดดี้ยังอยู่ดีแต่บอนนี่น่าจะ เออเออหรือไปฟ็อกซี่มันควรควรระวังไว้เออ ชิก้าไปไหนอ๋อชิก้าอยู่นู่นโอเคครับตีหนึ่งแล้วพยายามพยายามเข้าไว้พยายาม save แบต save แบตไว้เออ เรื่องแบตเป็นสิ่งสำคัญนะทุกคน ฟ็อกซี่แม่งแบบ จะไม่ออกมาเลย โอเค เฟรดดี้ โอ้ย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 มันไปล่าใครแล้วเหรอวะ เจริญพร เออ มันคุ้นนะเนี่ยเหรออ๋อมันอยู่ทางนั้นโอเค ยังดีที่มันอยู่นู่น เช็คเฟรดดี้เช็คฟ็อกซี่เช็คอะไรก็ตามเช็คพอเช็คแมมไง <laughs> โอเคอะยังไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งเราก็ต้องเช็คต่อไปบอนนี่มันยังอยู่ที่เดิมแม่งยืนแม่งยืนซ่าแถวนี้ <laughs> โคตรเชียเลย โอ้เฟรดดี้มันออกมาแล้ว เสียงแบบนี้กูรู้เลย ฟ็อกซี่ดิฟ็อกซี่ก็ไม่เปิดมาแล้ว ไม่รู้ชาติไหนมันจะเปิดอีกวะ พอไม่กี่คืนมันก็ออกมาโอเคกูเห็นกูเห็นหน้ามันแล้ว เฮ้ย อุ้ยเหี้ยคุณโนจะแพ้ไอ้เหี้ย ไก่ไก่ยังไม่มาโอเครู้เรื่องแล้วอุ้ยเหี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 ้ย โอ้ โห โอ้หัวใจกูไปหมดแล้วไอ้เหี้ย รอหาแมง <laughs> เออ เจริญแล้วกู มาเป็นรวบแบบนี้กูหาไม่เห็นใจหาวะ วันนี้มันไปหลบอยู่ไหนวะ มันยังอยู่ที่เดิมอ่ะ เช็คชิก้าชิก้าอยู่ไหนชิก้าห้องครัวปะ ดูทรงแล้วใช่ ชิก้ามันยังอยู่นู่นเลย ดีละอยู่งั้นแหละแล้วหมีเป็นไงบ้างหมียังอยู่เดิม แต่กระต่ายตุ๊กตายอยู่ไหนตุ๊กตายตุ๊กตาย โย โอ้ฟ็อกซี่ออกมาแล้วเราเสียงแบบเนี้ยดูท่าจะใช่แน่นอน เฮ้ย เฮ้ยโย่ไวโรดโบ เอามาอยู่ห้องครัวเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักแบบนี้ ตีสองแล้วแบตเหลือห้าสิบสาม ชาตินี้กูรอดไหมไม่รู้ แต่แบตกูเหมือนเหมือนแบบไม่ค่อยพอตัวเท่าไหร่อ่ะเอาจริงนะไม่ไม่พอเลย ขอร้องละพี่ <laughs> วันนี้ไม่ขยับเลย <laughs> โคตรชอบ อ่ะหาเข้าไปหาอะไรกินเหรอเพื่อนมึงหิวข้าวเหรอกูก็หิวเหมือนกัน กูก็กินกินข้าวมาแล้วด้วยอ่ะ เฮ้อ โอ้แมนดู เออ โย ไม่แน่นอนละ กูควรดูใครก่อนดี ตอนนี้มันมันมันเออมัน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 เออมันเออ อู้ ชิก้าไปดูแล้ว <laughs> ไม่ลากกูแล้วแหละเพื่อน แล้วมันอยู่ไหนแล้วไอพี่หมีอ่ะ ไม่รู้ ปิดไว้ดีปะ บอนนี่มันก็อยู่ที่เดิมอ่ะ เออ หมีก็ยังอยู่ที่เดิม แม่งก็ยังอยู่ที่ เอ้ยเฮ้ยฟ็อกซี่โผล่มาแล้ว บอนนี่ ส่งซิกกูทำไมเนี่ย มึงก็มาตรงๆเลยดิ มาหากูตรงๆเลยรอปิดอยู่เนี่ยนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยเยอะ เอ้า เมื่อกี้กูได้ยินเสียงใครเดินแถวนี้วะ โคตรแย่ ทุกอย่างมันเกินจะควบคุมแล้วว่ะเพื่อน ขอร้อง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ขอให้รอดเถอะกูขอร้อง มีไฟแค่นี้มันก็กินไฟเยอะพอละ เอ้า เอ้ามึงไปไหนแล้ว เอ้ามันไม่ลากกูแล้ว <laughs> แย่เลยเฉยเลย พี่หมีอยู่ไหนอะ พี่หมีอยู่ไหนแล้วหัวครัวปะ มันไม่มีเสียงเลยเลยอะตอนเนี้ย แย่โคตรแย่ กูไม่เห็นหมีเลยสักตัวหนึ่งอะ ไปไหนแล้วฮัลโหล มาตรงๆเลยดิมึงอย่ามาหลอกลวงมึงมาตรงๆเลย มึงไม่ต้องด้อมๆแอบๆแถวเนี้ย เออ โอเคหมีอยู่นู่นโอเคเราไปพิก้าโอเค ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม กูรอดูฟ็อกซี่ตอนนี้ ปิดไว้รอแล้ว หรือเปิดรอ เฮีย แบตเหลือสิบสี่แล้ว เอาละเอาละต้องต้องต้องประหยัดให้ save save มากที่สุด สิ่งสำคัญคือต้องดูฟ็อกซี่ด้วยเพราะแม่งแม่งเร็ว Fast and Furious เลย วันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมเลยอ่ะตอนนี้เชื่อไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เป็ดมาเอ้ยไก่ดีวะเป็ดแม่มึงอะ
โอ้โหมาเป็นรวบเลย เจริญพรแล้วโยม กูโดนล้อมว่ะเพื่อน โอ้ย โอ้ยหยาโอ้ยหยาไอ้ยา my boy my boy มา my come on dude เป็นเหลือสามแล้วสอง ขอร้องขอร้องไปได้ยังไปได้ยังจะได้ปิดกล้องแล้ว โอ้ โอ้ไม่นะอ้าลาก่อนทุกคน แบตหมดแล้ว โอ้ พี่ก็มาเร็วเกินนะ โอ้ ไม่อยากทำเหี้ยอะไรเลยโอ้ขอร้องหกโมงหกโมงกูกลับกูกลับละพี่กูกลับละกูกลับละหกโมงหกโมงเถอะหกโมงหกโมง หกโมง หกโมง ขอร้องอย่าพี่อย่าเลยก้าวเดียวกูก็จะชนะแล้วเพื่อนพี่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 ฮัลโหลฮัลโหลพี่ฮัลโหล ฮัลโหล หกโมงแล้ว yes yes ประสบการณ์เฉียดตาย โอ้โห ถ้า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 มันไม่ถึงกันนี่คือแบบกูเกือบจะสวรรคตเลยก็ได้แล้วแบบเนี้ย เฮ้ย ผมผ่านสองคืนมาได้อีกเช่นเคยครับทุกคนนะ โอเค สำหรับ part นี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมฝากตบไลค์ตบแชร์ตบ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในแต่ละช่วงที่จะลงนะครับแล้วแต่ คนทำจะสะดวกตอนไหนแล้วแต่ไอแบบว่าจะพยายามลด โอเคนี่น่ากลัวเกินคาด โอเคก็อย่างที่ผมพูดกันคลิปที่แล้วนะผมก็ขอไม่พูดซ้ำแล้วกันขี้เกียจกูยิ่งความจำเสื่อมอยู่ <laughs> โอเคครับวันนี้ผมขอลาตัวกันไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่เจอกันใน part ที่สามถ้าไม่รอดก็ไป part ต่อไปจบ